ก็เรามันคิดไปไกลให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา รักนะไอ้เต้าหวา
ผมขอบคุณคุณมากๆเลยนะ ที่กลับมา
ก็พี่สิงห์โทรเรียกผมกลับมาแล้วไง
ขอบคุณพี่สิงห์ด้วยนะครับ ที่ให้ไปกลับมาทำงานอยู่สิงห์มิวสิกแล้วก็กลับมาร้องเพลงกับนุกเหมือนเดิมครับ มันจะไม่สมบูรณ์บาทไม่ได้เลย ถ้านุกไม่ได้คิดจริง
เฮ้ยแต่แต่เมื่อกี้คุณร้องไห้จริงๆเลยนะเนี่ยคุณ
ก็สำหรับคนที่เรารักแล้ว น้ำตามันออกมาง่ายมาก นุกจะบอกให้
อ๋อ
จริงๆผมเป็นคนที่ร้องไห้ยากมาก ถ้าไม่ใช่คนที่ผมรักจริง
มาแล้ว ก็ผมมาแล้ว ผมพร้อมจะทำงานแล้วเนี่ย
ผมร้องไปแล้ว
เอาแล้วเหลือเพลงอะไร แล้วเหลือเพลงอะไร
จบแล้ว
เหลือเพลงเหลือเพลงคุณ
มันจบมันจบแล้วมันจบแล้ว
เหลือเพลงคุณ บนดวงจันทร์
อ๋อ เหรอ โอ้ยผมลืม เดี๋ยวขอฝากซิงเกิลแรกจากป๊ายปายโอริโอแล้วกันครับ มีชื่อเพลงว่าอะไรเอ่ย ผมได้ยินโสดบนดวงจันทร์นะ
นี่แหละครับ ผมรักเขาเพราะเขาเป็นคนแบบนี้แหละ